ปลุกเสกแล้วครับวันนี้ พระที่ทุกท่านรอคอย ผมเชื่อว่าหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปใน YouTube วันนี้ รุ่นนี้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยอดจองเต็มอย่างแน่นอนครับ จัดสร้างโดยทีมพี่เสือนำทัพโดยคุณป้อมสกลนคร การันตีผลงานโดยสถาบันรับรองพระผงแห่งประเทศไทย เอ เอฟ ที และตอนนี้ทางทีมพี่เสือกำลังผลักดันพระเครื่องพระใหม่ให้เป็นสากล โดยก่อนหน้านี้ได้ไปเปิดตลาดที่สิงคโปร์ ก็ได้กระแสตอบรับเกินคาด และตอนนี้ทางทีมพี่เสือได้มีโปรเจกต์ใหม่ไปเปิดตลาดที่ประเทศจีน เพื่อผลักดันพระเครื่องพระใหม่ให้เป็นที่ยอมรับเป็นสากลนิยมครับ รุ่นล่าสุดที่มีกระแสร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ จัดสร้างโดยทีมพี่เสือนำทัพโดยคุณป้อมสกลนคร คือพระสมเด็จพุทธศิลป์รุ่นเจ้าสัวมนนาคา โดยในหนึ่งลังนั้นจะได้ลุ้นด้วยกันทั้งหมดสองพิมพ์นะครับ พิมพ์ที่หนึ่งสมเด็จทรงเสือนอนกิน พิมพ์ที่สองสมเด็จทรงไก่บารมีหนึ่งร้อยแปดปี ตำนานเสือนอนกินและไก่เนื้อดินเผา แห่งเมืองนครพนมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างที่ระลึกฉลองอายุวัฒนมงคลครบเก้ารอบหนึ่งร้อยแปดปี และถวายปัจจัย หนึ่งแสน บาท ร่วมก่อสร้างห้องน้ำที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมครับ จำนวนการจัดสร้างจัดสร้างน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลัง หรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย องค์เท่านั้น ร่วมบุญเช่าบูชา ลุ้นละ สี่ร้อย บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรี ราคานี้เอาให้ไวนะครับ ตอนนี้เขาเปิดกันในกลุ่มลุ้นละ เจ็ดร้อย บาทกันแล้วครับ การันตีตะกรุดทองคำแท้ในลังสามองค์ การันตีตะกรุดเงินแท้ในลังสามองค์ การันตีตะกรุดเงินหนึ่งดอก และตะกรุดสาลิกาในลังอีกสามองค์ การันตีตะกรุด สองเค ในลังสามองค์ การันตีตะกรุดสาลิกาในลังสามองค์ การันตีเนื้อเรืองแสงสะดืออุในลังหนึ่งองค์ รุ่นนี้มวลสารดีพิธีปลุกเสกใหญ่ มวลสารทั้งหมดนั้นคุณป้อมสกลนคร ได้นำพระเครื่องรุ่นต่างๆที่เก็บสะสมมานานหลายปี มีมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท มาบดผสมเป็นมวลสาร และที่สำคัญมีมวลสารสำคัญ นั่นคือชิ้นส่วนสมเด็จพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สังฆาติ ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสาม ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าเช่าหาหลักหลายแสนบาทครับ ทุกท่านห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และที่สำคัญต้องสั่งจองให้ทันนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ